สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาของเรานะครับ มาเรียนรู้กันในเรื่อง พฤติกรรมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพนะครับของส่วนรวมโดยคุณครูสถาพรหลุนทองนะครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเลย ครับวันนี้ในหัวข้อที่ 2 ที่เราจะเรียนก็คือพฤติกรรมในการรับผิดชอบนะครับ ต่อสุขภาพของส่วนรวม 2.1 นะครับพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพนะครับของสมาชิกในบ้านที่เราจะเรียนรู้ก็คือ มีพฤติกรรมทางสุขภาพในบ้านนะครับที่ดีเป็นจุดที่เริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีของส่วนรวมนะครับ ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. นะครับกำจัดแมลงและสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคนะครับ เช่น หนูยุง แมลงสาบ แมลงวัน เป็นประจำนะครับ โดยใช้วิธีทางธรรมชาตินะครับ เช่น กับดักยุง หรือใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดนะครับนักเรียน 2. นะครับปลูกต้นไม้ในบ้านเพื่อให้บ้านเราเป็นไงครับร่มรื่นอากาศบริสุทธิ์นะครับ ดูแลและตัดกิ่งไม้ในบ้านอยู่เสมอนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และแมลงที่มีพิษ นะครับ 3 ก็คือคัดแยกขยะแล้วก็มีการกำจัดขยะภายในบ้านอย่างถูกวิธีนะครับ ไม่ทิ้งขยะหรือปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลองหรือเผาขยะบริเวณภายในบ้านของเรานะครับ 4 นะครับคือใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัดนะครับ เช่น ปิดก๊อกน้ำนะครับ ขณะที่เราเป็นไงครับล้างหน้าแปรงฟันอยู่เนี่ยปิดนะครับ หรือปิดเครื่องสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเลิกใช้งานแล้วนะครับ 5 นะครับคือไม่เปิดวิทยุหรือโทรทัศน์ หรือเครื่องเสียงเป็นไงครับดังนะครับจนไปรบกวนผู้อื่นนะครับ 6 นะครับนักเรียนดูแลบ้านให้สะอาดจัดสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้หยิบจับใช้สอยได้ง่ายนะครับ 7 ใช้ถุงผ้าใส่สิ่งของหรือนำถุงพลาสติกที่มีหูหิ้วกลับมาใช้ใหม่เพื่อลดปริมาณขยะครับ ในหัวข้อที่ 2.2 นะครับเป็นพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของคนในโรงเรียนครับนักเรียน โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เราเนี่ยเป็นไงครับ เรียนหนังสือนะครับและทำกิจกรรมต่างๆนะครับ การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องและดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาดน่าอยู่เนี่ยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1นะครับดูแล สภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้น่าอยู่นะครับน่าเรียน เช่น ไม่ขีดเขียนข้อความบนกำแพงโรงเรียนนะครับ ผนังห้องเรียนหรือบนโต๊ะเรียนด้วยนะครับ ไม่ขีดเขียนนะครับ 2 ช่วยกันประหยัดการใช้น้ำใช้ไฟในโรงเรียน 3เป็นไงครับทิ้งขยะลงในถังหรือ ที่ที่เป็นไงครับโรงเรียนจัดเตรียมไว้นะครับช่วยการเก็บขยะภายในโรงเรียนนะครับนำไปใส่ในภาชนะที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับเพื่อความสะอาดและเรียบร้อยครับ 4นะครับช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลรักษาต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนนะครับครูเห็นเนี่ยในโรงเรียนของเราเนี่ยก็พอมีต้นไม้นะครับพอมีเนาะแต่ว่าขยะบางชิ้นบางสิ่งที่นักเรียนรับประทานแล้วเนี่ยบางทียังไป ยัดไปซุกไว้นะครับก็พยายามช่วยดูแลในเรื่องของต้นไม้ด้วยนะครับอย่านำขยะไปซุกไปซ่อนไว้นะครับนำไปทิ้งในที่ที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้นะครับ5คือการจัดกิจกรรมในโรงเรียนควรใช้วัสดุสิ่งที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วไม่ใช้โฟมหรือพลาสติกนะครับควรใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติที่หาได้จากท้องถิ่นนะครับจำพวก ใบไม้ใบตองดอกไม้นะครับในการประดับตกแต่งนะครับ6นะครับช่วยกัน เป็นไงครับจัดทำป้ายรณรงค์ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับในโรงเรียนเพื่อให้ ข้อมูลและก็มีการตักเตือนใจเกี่ยวกับผู้พบเห็นนะครับให้ช่วยเหลือดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายในของโรงเรียนนั่นเอง มาดูหัวข้อที่ 2.3 ครับพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของคนในชุมชนนะครับ เมื่อนักเรียนอยู่รวมกันในชุมชนเนี่ยเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับเพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยรวมทั้งตัวเราเองเนี่ยและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีนะครับซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ไปดูกันนะครับ1นะครับทิ้งขยะลงในภาชนะที่เราเป็นไงครับจัดเตรียมไว้ให้ในชุมชนนะครับที่มีองค์กรต่างๆอบต.หรือเทศบาลนะครับจัดเตรียมไว้เนี่ยโดยมีการคัดแยกขยะก่อนทิ้งนะครับเพื่อสิ่งของบางอย่างเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้เช่นขวดน้ำนะครับเพื่อลดปริมาณขยะในชุมชนนั่นเองนะครับ2นะครับใช้รถ เป็นไงครับจักรยานในการเดินทางในระยะสั้นๆนะครับแทนรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศที่จะเกิดขึ้นในชุมชนนั่นเองครับ หัวข้อที่3นะครับก็คือดูแล รักษา พื้นที่สาธารณะนะครับและก็สาธารณสมบัติในชุมชนเช่นสวนหย่อมสนามเด็กเล่นนะครับให้อยู่ในสภาพที่ดีอยู่เสมอนะครับ การมีพฤติกรรมนะครับสุขภาพที่เหมาะสมนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภาวะสุขภาพนะครับการแสดงพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมเนี่ยด้วย การช่วยเหลือ ดูแลสิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมภายในบ้านภายในโรงเรียนหรือแม้แต่ภายในชุมชนเนี่ยให้มีสภาพที่ ดีอยู่เสมอเนี่ยจะทำให้ทุกคนมีสุขภาพทางกายและมีสุขภาพทางจิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นครูเองก็ต้องฝากไว้นะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับที่เหมาะสม เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนในวันนี้เนาะ ก็ ภาระงานของเรานะครับในวันนี้ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปการเรียนนะครับ ถ่ายรูปการเรียนนะครับนักเรียนมีรูปของตัวเองกับการเรียนนะครับแล้วก็ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับ ชื่อชั้นเลขที่แล้วส่งไว้ที่ใต้โน้ตนะครับบางคนเนี่ยเข้ามาไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลยนะครับลงชื่อชั้นเลขที่นะครับครูอยากให้นักเรียนมีรูปการเรียนของตัวนักเรียนด้วยนะครับครูอยากจะ รู้ว่านักเรียนได้เรียนของครูจริงๆนะครับได้เรียนรู้ของครูอย่างน้อยสักนิดนึงก็ยังดีนะครับนักเรียน ครูคิดว่าของครูเนี่ยทำคลิปวิดีโอไม่มากนะครับแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับนักเรียนก็ควรเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนนะครับเพราะว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนาะครูก็อยากให้พวกเราได้ความรู้ของครูไปบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ